สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Timelesslove Tarot Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card กันสั้นๆค่ะ สำหรับหัวข้อนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ถ้ามาเจอคลิปนี้ นั่นแสดงว่าเป็นพลังงานในช่วงนี้ของเขานะคะ เราก็มาเลือกไพ่กันเลยค่ะว่ามีไพ่ใบไหนที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุด ดึงดูดความรู้สึกเรามากที่สุดให้เลือกไพ่ใบนั้นนะคะ น่าจะเลือกกันได้แล้ว เรามาเริ่มที่ ไพ่ใบแรกกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ อาทินา เรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เอาความรู้สึก เพียวๆล้วนๆเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขากลัวค่ะ เขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถที่จะ มีมากเท่าคุณให้ได้ เท่าที่อยากให้ คือเขากลัวในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะ เป็นไปไม่ได้นะคะ เขากลัว คือเขากลัวทุกอย่างเลยอะ โดยเฉพาะความคิดตัวเองนี่คือเขากลัวมากๆเลยนะคะ เขามองปัญหาที่มันเกิดขึ้นรอบตัวของตัวเขาเองเนี่ย คือมันใหญ่เกินจริงอะ ทั้งที่จริงๆเขาจัดการมันได้นะคะ ผู้คนรอบข้าง วัฒนธรรม สังคมภาษา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหา ถ้าเขาจะฝ่าฟัน ขออภัยค่ะ คือถ้าเกิดเขาจะฝ่าฟัน หรือเขาจะต่อสู้มันไปได้เนี่ย เขาก็ทำได้อยู่แล้วนะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ความกลัวที่อยู่ในใจเขาอะ คือมันใหญ่ มันมากไปกว่านั้น เหมือนเขาคิดเยอะคิดมากนะคะ อาจจะด้วยความที่เขาไม่อาจจะฐานะไม่ได้มีมากเท่าคุณ มีเงินไม่ได้พร้อมเท่าคุณก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เขากังวล และตอนเนี้ย เขาก็รู้สึกหึงด้วยนะคะ เขากลัวว่าคนอื่นอ่ะจะมาแย่งคุณไป ถ้าทางเพื่อนๆกลุ่มนี้จะเสน่ห์แรง นะคะ คือทั้งที่จริงๆอ่ะ คุณก็ไม่ใช่คนที่จะแบบ เจ้าชู้อะไรนะ ออกจะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวด้วยซ้ำอ่ะ แต่ด้วยความที่เขามีน้อยมั้ง ด้วยความที่เขาไม่พร้อม ด้วยสถานะทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เขากลัว ทั้งกลัว ทั้งหึง ทั้งหวงนะคะ งานก็ต้องทำ ความจริงนี่คือเขาอยากที่จะแบบ อยากที่จะ ปลดปล่อยตัวเองมากเลยนะคะ คืออยากทำตามใจตัวเองมาก อยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันแบบ เป็นอย่างที่เขา อยากจะให้เป็นนะคะ แต่มันติดที่เรื่องการเงินนี่แหละ เขาคิดแค่ว่าถ้าเขามีเงินมากพอ เขารวยมากพอ เขามั่นคงมากพอเนี่ย มันจะไม่เป็นแบบนี้ เขาคงจะมีเวลาให้คุณ เขาคงจะทำอย่างที่ใจเขาอยากจะทำให้ได้นะคะ นั่นแหละ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตรงเนี้ย มันมีความหึงความหวง ความน้อยใจเสียใจอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วมันมีความหลงไหลด้วย เขาหลงไหลในตัวคุณนะ เขาคิดว่าคุณอะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เพียบพร้อมอะ เพียบพร้อมเลยแหละ ในขณะที่ตัวเขาอะ ยังแบบยังตัวเล็กตัวน้อย คือมองตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริงอะ เอาง่ายๆ ขี้กังวลนะคะ ขี้กังวล ขี้น้อยใจ คิดสารพัดจะคิดอะ แต่รู้สึกกับคุณเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ นั่นแหละ เขารู้สึกดี เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งเลยแหละ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งนะคะ เหมือนอาทิน่าเนี่ย เป็นคนที่แบบ ทั้งอ่อนโยน ทั้งเข้มแข็ง ทั้งยุติธรรม ทั้งฉลาดปราดเปรื่อง อะไรอย่างเงี้ย คุณ ในสายตาของเขานะคะ นั่นแหละ ก็ล้นหลามนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ใบที่เลือกใบนี้ ก็โอเค ขอบคุณนะคะ ที่ เข้ามาดู ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาความรู้สึก ล้วนๆเลยนะคะ ไม่ดูสถานการณ์อะไรแล้วนะ อยากรู้แค่ความรู้สึก โอ้แม่ โฟกัสไหนวะ ความมั่งคั่ง ความยุติธรรม เหมือนเขาทำอะไรผิดอ่ะ เขารู้สึกผิดนะคะตอนนี้ เขารู้สึกผิดกับคุณมากๆด้วยอ่ะ เหมือนเขาทำอะไรพลาดไปอ่ะ จริงๆนะคะ เขาอยากจะ คืนความยุติธรรมนั้นให้คุณด้วยอ่ะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ มันเป็น cosmic order มันเหมือนเป็นคำสั่งของจักรวาลขนาดนู้นเลยเนาะ เรามาดูไพ่ขยายกัน Unfairness ใช่ เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาสำหรับคุณนะ Wealth ความมั่งคั่ง Protector เป็นเพื่อนๆกลุ่มแรกนะคะที่ เปิด ไพ่ขยายขนาดนี้ โอ้ my god เขาเจ็บปวดนะคะ เขาเจ็บปวด ที่ทำให้คุณเจ็บปวด มันเป็นบาดแผลอะใช่ไหม มันเหมือนเขาสร้างบาดแผล ให้กับความรู้สึกของคุณอะ แล้วเขาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไข มันได้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเสียใจในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ เขาได้แต่รอโอกาส รอโชคชะตาให้มันแบบ ให้มันดีขึ้นนะคะ ให้ความรู้สึกของคุณ มันดีขึ้นกว่านี้ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยานะคะ เขาเสียใจนะคะ ความรู้สึกเขา คือพลังงานมันแบบ ตอนแรกพลังงานมันอ่อนๆมากอะ เปิดไปเปิดมามันเริ่มแบบเข้มข้นอะ คือรับรู้ถึงความเสียใจได้เลย ว่าคนคนนี้เขาเสียใจมากจริงๆนะคะ ที่เขาเคยทำบางอย่าง กับคุณแล้วมันแบบมันพลาดไปอะ มันทำให้คุณเสียใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่รู้ว่าจะ คืนให้คุณยังไง เอาง่ายๆ ถ้าเขาเสียใจ นั่นหมายความว่าเขาต้องมีความรู้สึกมากมายให้กับคุณนะคะ แต่ความรู้สึกตอนนี้คือมันเป็นพลังงานที่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกผิด ก็ไม่รู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เอาเป็นว่า ถ้าถามถึงเขาว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกผิดนะคะ ในสิ่งที่เขา ทำร้ายคุณลงไปนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งมันอาจจะมีผลกับจิตใจคุณมากแน่ๆ โอเค ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ขอให้เจอความรักดีๆ ขอให้ประสบความสำเร็จกับความรัก ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ เลือกใบนี้นะคะ อีรอส เราก็มาดูกัน อีรอสเนี่ยเป็นเทพแห่งความรักเลยนะคะ เป็นคิวปิดเลย เราก็มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ Asclepius KR คือเขารู้สึกแบบ เขาอยากจะปกป้องคุณนะ เขาอยากจะเยียวยารักษาแผลใจให้คุณอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับว่า เขาอยากจะให้ความยุติธรรมนะคะ อารมณ์แบบเหมือนคนสร้างโลกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อยากจะเป็นผู้ให้ อยากจะแบบ อารมณ์แบบเป็นแม่อะ เป็นแม่ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เป็นคนแบบปกปัก รักษาคุ้มครองนะคะ แต่ไม่ใช่แบบ เป็นพระอะไรอย่างนั้นนะ มันเหมือนกับว่า เขาอยากจะให้อ่ะ ตอบแทนความดีของคุณนะคะ ตอบแทนความรัก แบบไม่มีเงื่อนไขของคุณที่คุณให้เขามาเนี่ยนะคะ คืออยากจะรักษาเยียวยา ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนที่เคยมีแผลอะไรในชีวิตไหมอะ แล้วก็อยากจะ ทำมันและอยากเป็นคนที่แบบปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ย อยากจะโอบกอดคุณไว้ อยากจะปกป้องโปรเทคคุณนะคะ อยากจะให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ดูละมุนเชียวนะคะ พลังงานอันเนี้ย ไม่รู้ว่าตรงกับคุณไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่แบบ อยากปกป้องคุ้มครองนะคะ อยากจะให้คุณได้ปลอดภัย อยากจะให้คุณได้ หลุดพ้นจากความทุกข์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเผชิญ คืออยากให้กำลังใจนั่นเองนะคะ มันเป็นความรู้สึก ของความเป็นห่วงอะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เขาคงบอกว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรมานะคะ หรือแม้กระทั่ง เป็นตัวเขาเองนะคะ ถ้าคุณยังแบบรอคอยเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขายังไม่มีเวลาให้ ยังไม่แบบ เขาก็อยากจะบอกคุณว่า รอก่อน เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นแหละนะคะ เขาก็ไม่ได้ไปไหน เขาก็ยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน นะคะ เพื่อนๆที่เลือก กองนี้ใบนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นกองที่แบบ เบาสุดนะ เบากว่า2กองที่ผ่านมา <laughs> แบบพลังงาน ไม่หนักหน่วงสักเท่าไหร่นะคะ ยังดูมีความรัก ความห่วงใย ความโรแมนติกเบาๆอยู่ในนี้ได้ด้วยนะคะ นั่นแหละ ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ นะคะ ก็ดีแล้ว ก็ขอให้คุณแบบ มีพลังงานความรักที่มันซอฟต์ๆแบบนี้นะคะ ถึงมันจะแบบ มีการน้อยใจไปบ้าง มีความเฉื่อยชา มีการรอคอย มีความแบบ แอบไม่แน่ใจนิดๆว่าควรจะต้องรอดีไหม ไม่รอดีไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีความหวังนะในความสัมพันธ์เนี้ยน่ะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งอะ ความรู้สึกของเขาตอนเนี้ย เขาเป็นห่วงคุณนะ คือมันเป็นพลังงานแบบเหมือนแม่ห่วงลูกอะ บอกไม่ถูก คือคุณมาดู ความรู้สึก ของญาติพี่น้องหรือเปล่าเนี่ย ของคุณแม่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย เพื่อน <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะอารมณ์มันแบบ มันมีความห่วงใย มันมีความเป็นห่วงอะ มากๆเลยด้วยนะคะ โอเค ตรงไม่ตรงยังไงเนี่ย สามารถติชมกันได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึง ช่วงท้ายคลิป ยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ